ถ้าเผื่อเรามีโอกาสนะครับได้ฝากอะไรถึงหรือว่าฝากเป็นข้อเสนอแนะถึง สพฐครับเพื่อโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเชิงเชิงนโยบายกับสพฐเพื่อโรงเรียนขนาดเล็กนะครับท่านผออยากที่จะฝากอะไรถึงสพฐบ้างครับ
ค่ะจากประสบการณ์ที่ได้ทำโรงเรียนขนาดเล็กมานะคะ ก็อยากจะฝากถึง ผู้นำในระดับ กระทรวงนะคะหรือสพทว่า อยากให้หนุนเสริมโรงเรียนขนาดเล็ก ให้อิสระและให้โอกาส ให้คุณครูได้มีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพของครูในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของการบูรณาการใดๆก็แล้วแต่เพราะว่าโรงเรียนขนาดเล็กมันจะติดด้วย ระบบเนาะจำนวนครูอย่างเงี้ยค่ะจำนวนนักเรียนมันจะมันจะต้องไปด้วยกันดังนั้นทำอย่างไรก็ได้ ให้โอกาสโรงเรียนขนาดเล็กได้พัฒนาในส่วนนี้ซึ่งอาจจะเป็นเกณฑ์ต่างหาก ที่ไม่ใช่เกณฑ์เดียวกับกับโรงเรียนทั่วๆไปค่ะโดยเฉพาะหลักสูตรที่จะปรับใช้ถ้าสพทได้พูดถึงว่าโอเคโรงเรียนขนาดเล็กมีนวัตกรรมมีการบูรณาการชั้นเรียนมีมีการบูรณาการ หน่วยการ สาระการเรียนรู้อย่างนี้ค่ะก็อยากให้สพทได้ ลงไปเยี่ยมชมก็ได้ค่ะหรือแม้แต่ว่าได้ไป บอกกล่าวเนาะให้โรงเรียนอื่นๆในทั่วประเทศ สามารถที่จะรับรู้และก็เลือกที่จะเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ
สิ่งแรกที่คิดว่าอยากจะฝากนะคะก็คือเรื่องของพัฒนาศักยภาพของคุณครูผู้สอน นะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยคุณครูผู้สอนเนี่ยถ้าจะต้องจัดรายการการการเรียนการสอนแบบบูรณาการเนี่ยเขาจะต้องมีศักยภาพที่มากพอสมควรนะคะ ซึ่งบางครั้งที่ผ่านๆมาทางสพทเองอาจจะจัดการอบรมนะคะหรือว่าฝึกอบรมในเรื่องต่างๆให้แต่อาจจะยังไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของคุณครูอย่างแท้จริงนะคะเพราะว่าอย่าง ActionAid เองอ่ะเรามักจะให้ทางให้ทางเครือข่ายเราเป็นคนเสนอค่ะว่าเขาสนใจจะเรียนรู้เรื่องไหนที่เขาคิดว่าจะเหมาะเขาสามารถจะนำสิ่งนั้นไปใช้ในห้องเรียนของเขาได้เพราะฉะนั้นการพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอนเนี่ยก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณครูผู้สอนด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาก็มีความสำคัญเพราะว่าความจริงผู้บริหารสถานศึกษาก็น่าจะได้รับการพัฒนาศักยภาพในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะคะในในในบริบทที่มีทรัพยากรแบบจำกัดนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราที่เราค้นพบว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับโรงเรียนขนาดเล็กก็คือ การลดภาระของครูผู้สอนนะคะลดภาระงานด้านอื่นๆนะคะแล้วให้เขาได้มีเวลามากขึ้นในเรื่องของการเตรียมการเรียนการสอนของเขาให้เขาได้อยู่กับห้องเรียนมีเวลาในห้องเรียนมากขึ้นนะคะแล้วก็เขาจะได้ใกล้ชิดกับเด็กแล้วก็ดูแลเด็กได้อย่างใกล้ชิด และอีกสิ่งหนึ่งที่เราค้นพบคือน่าจะเป็นเรื่องของนักศึกษาฝึกงาน อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสพทโดยตรงนะคะแต่อาจจะเกี่ยวกับสถาบันที่ฝึกนะคะบ่มเพาะครูหรือว่าผลิตคุณครูออกมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ที่เราค้นพบก็คือว่าโรงเรียนขนาดเล็กมักจะไม่ได้รับโอกาสที่จะรับนักศึกษาฝึกสอน นะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เด็กให้คุณครูที่ที่นักศึกษาที่เรียนมาทางด้านนี้ได้มาฝึกประสบการณ์ในโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยก็จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เขาจะได้เรียนรู้เรื่องของการบูรณาการนะคะและสุดท้ายก็คือการจัดสรรทรัพยากร นะคะซึ่งเรามองว่าการจัดสรรทรัพยากรนะคะไม่ควรจะจัดสรรเป็นรายหัวนะคะเพราะว่าถ้าเรามองว่าเด็กเด็กคือทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศนี้ นะคะ เราก็ควรจะต้องจัดสรรทรัพยากรที่ พอเพียง ให้กับโรงเรียนขนาดเล็กในการที่จะจัดสรรในเรื่องของด้านการเรียนการสอนในเรื่องของด้านโภชนาการให้กับเด็กๆนะคะอันนี้เราคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะฝากไว้กับทางสพทนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นเอ่อหลายๆอย่างนะครับที่ จะสามารถที่จะช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณรุ่งทิพย์อิ่มรุ่งเรืองเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ